สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่บรูโน่หวนซ้อมกับแมนยูเร็วกว่ากำหนดหลังติดโทษแบนทีมชาติ กลับมาซ้อมแล้วบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาซ้อมกับเพื่อนๆเร็วกว่ากำหนดภายหลังติดโทษแบนจนไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสในวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมเร็วกว่ากำหนดโดยอดีตแข้งสปอร์ติ้งลิสบอนถูกเรียกติดทีมชาติโปรตุเกสชุดล่าสุดที่มีคิวลงเล่น 3 เกมแต่เขาหมดสิทธิ์ลงเล่นเกมพบกับลักเซมเบิร์กเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาเพราะติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้า เรื่องดังกล่าวทำให้บรูโน่ได้รับอนุญาตให้เดินทางออกจากแคมป์ฝึกซ้อมของทีมชาติโปรตุเกสได้ในทันทีซึ่งที่จริงเขาก็สามารถพักและค่อยมารายงานตัวกับแมนเชสเตอร์พร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคนที่เล่นกับทีมชาติได้แต่เจ้าตัวตัดสินใจกลับมาซ้อมกับทีมเลยโดยเขาอัพรูปโหลดลงตอนซ้อมบนอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตพร้อมกับพิมพ์ข้อความลงไปในภาพด้วยนะครับว่าดูซิว่าใครกลับมาซ้อมเร็วกว่ากำหนด สำหรับโปรแกรมต่อไปของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ก็คือการเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในเกมลีกในวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะมีความรับผิดชอบสุดๆ ได้ข้อสรุปหรือยังสื่อดังอัปเดตอนาคตของเอดินสันคาวานี่อยู่ต่อหรือไม่ เดอะมิเรอร์นะครับสื่อของเกาะอังกฤษระบุว่าเอดินสันคาวานี่ได้คุยกับผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งมันก็ยังไม่ได้ข้อบทสรุปแต่ทุกฝ่ายก็แฮปปี้ที่ได้คุยกันแบบตรงไปตรงมา เอดินสันคาวานี่กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำศึกเวทีพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องอนาคตของตัวเองกับปีศาจแดงแต่อย่างใดหลังจากมีการเจรจากับผู้บริหารระดับสูงของทีมไปเมื่อไม่กี่วันก่อนตามการรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของเมืองบุรี คาวานี่นะครับเข้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้ค่าตัวในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีการเซ็นสัญญากันจนถึงในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมกับมีออปชั่นที่จะขยายสัญญาไปอีก 12 เดือนและจนถึงณตอนนี้แข้งชาวอุรุกวัยก็ทำประตูกับทีมในลีกไป 6 ลูกจากการลง 38 นัดซึ่งเป็นผลงานที่น่าพอใจเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าเขามีอายุถึง 34 ปีเข้าให้แล้วโดยณตอนแรกหลายคนก็ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเขาจะทำผลงานได้ดีกับปีศาจแดงในระดับนี้ อย่างไรก็ตามนะครับช่วงหลายวันก่อนก็มีกระแสข่าวลือว่าเอดินสันคาวานี่ต้องการย้ายออกจากทีมหลังจากเจอปัญหาในการปรับตัวกับการใช้ชีวิตในเกาะอังกฤษโดยเขาสนใจที่จะเล่นกับโบคาจูเนียร์ทีมในอาร์เจนตินาตามที่เขาเชียร์ตั้งแต่วัยเยาว์นะครับแถมคุณพ่อของคาวานี่ยังบอกด้วยเองว่าลูกชายของตนเองต้องการบอกลาปีศาจแดงจริงๆ ดังนั้นเดอะมิลเลอร์ก็เผยว่าเอ็ดเวิร์ดรองประธานบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับจอห์น เมอร์เทนส์ผู้อำนวยการกีฬาของทีมก็ได้หารือกับคาวานี่เมื่อวันอังคารที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาโดยฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้คาวานี่อยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลแต่การเจรจาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ทำให้เกิดคำตอบที่ชัดเจน แต่กระนั้นทุกฝ่ายก็รู้สึกพอใจที่ได้มีโอกาสเปิดอกคุยกัน โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าโอเล กุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้บอกกับวูดเวิร์ดกับทีมงานของเขาให้ทำทุกทางเท่าที่จะทำได้เพื่อเกลี้ยกล่อมเอดิสันคาวานี่ให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้ แต่เขาจะไม่ขวางทางถ้าหากคาวานี่จะเลือกย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันถ้าเขาต้องการย้ายออกนะฮะโอ้โห เพื่อนแฉเฟอร์กี้เคยห่วงรูนี่ชอบซดเหล้าทั้งที่คออ่อน เป็นห่วงอเล็กซ์ แคมเบลนักข่าวชาวอังกฤษซึ่งสนิทสนมกับท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพอสมควรก็ระบุว่าเฟอร์กูสันเคยเป็นห่วงเรื่องนิสัยชอบดื่มเหล้าของเวนรูนี่แถมบอกว่าอดีตดาวเตะของอังกฤษยังเคยทำให้แข้งหลายคนของปีศาจแดงไม่พอใจอีกด้วยอเล็กซ์ แคมเบลนะครับนักข่าวชาวอังกฤษเปิดเผยว่าท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยยอมรับว่าเป็นห่วงเรื่องเวนรูนี่ชอบดื่มเหล้าบ่อยๆทั้งที่จริงๆแล้วเวนรูนี่เป็นคนที่เมาง่าย รูนี่ถือเป็นนักเตะชั้นยอดคนหนึ่งในสมัยที่ค้าแข้งอยู่แต่เขาก็มีข่าวฉาวอยู่บ้างเหมือนกันอย่างเช่นการที่เจ้าตัวเมาจนก่อเหตุทะเลาะวิวาทและการไปมีเซ็กกับหญิงขายบริการทั้งที่มีคอลีนเป็นหวานใจอยู่แล้วโดยยกตัวอย่างของกรณีหลังนะครับก็คือการที่เวนรูนี่เคยไปมีกิจกรรมบนเตียงกับหญิงขายบริการเมื่อปี 2010 แคมเบลเปิดเผยว่าตอนนั้นหมายถึงหลังจากที่เกิดเรื่องที่ลูนี่มีเซ็กกับหญิงขายบริการเมื่อปี 2010 เราได้คุยเกี่ยวกับเวนรูนี่เขาฟังดูท้อแท้นิดๆตอนที่พูดเกี่ยวกับอีกฝ่ายช่วงนั้นหนังสือพิมพ์เล่นงานเรื่องระหว่างลูนี่กับหญิงขายบริการเต็มไปหมด ผมเลยถามเขาไปว่านายจะทำยังไงกับเขาซึ่งเขาก็ตอบกลับมาว่าฉันจะทำอะไรเลยล่ะที่จริงเขาก็ควรที่จะเป็นคนสุดท้ายที่จะไปดื่มเหล้าด้วยซ้ำหมายถึงลูนี่เป็นคนเมาง่ายจนไม่ควรดื่มเหล้าด้วย แคมเบลเสริมต่อไปว่าเฟอร์กูสันเคยบอกด้วยว่าลูนี่มีทัศนคติที่ไม่เหมาะสมมากๆจนถึงขั้นทำให้อดีตบรมกุนซือชาวสกอตแลนด์กลัวเลยว่าจะมีนักเตะหลายคนที่ไม่พอใจและขอย้ายออกจากทีมจากคำบอกเล่าของอเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับลูนี่เคยทำให้นักเตะคนอื่นโกรธด้วยจากการที่เขาพยายามจะกุมอำนาจภายในทีม เดนี่ยืนยันวานพิสก้าแบ็กตัวเก่งแมนยูควรเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษมากกว่าริสเจม ทอยดีนี่นะครับกองหน้าชื่อดังของวัตฟอร์ดยืนยันว่าอารอนวานพิสก้าแบ็กขวาของแมนเชสเตอร์ควรเป็นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษมากกว่าริสเจมของเชลซีที่กำลังได้รับความไว้วางใจจากกุนซือเกเรตเซาเกตอยู่ในปัจจุบัน ผมไม่ใช่คนที่ใช้อารมณ์เป็นส่วนใหญ่และพูดอะไรออกมาเรื่อยเปื่อยหรอกนะครับฉะนั้นการที่จะบอกว่าวานปิสกาควรได้เป็นแบ็คขวาตัวจริงของทีมชาติอังกฤษมากกว่าลีเจมที่ผ่านมาการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้วเช่นเดียวกันดาวยิงแตนอารวาสเก่ากับท็อปสปอร์ตปัจจุบันเจมยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นตัวจริงของเชลซีได้แบบถาวรเลยด้วยซ้ำขณะที่วานปิสกาคือหนึ่งในเสาหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เล่นเกมรับซะแข็งแกร่งเซเวอร์จนแทบไม่มีปีกฝ่ายไหน ก้าวข้ามเขาไปเลยในการดวลกับเขาคำถามก็คือใครควรได้รับโอกาสในนามทีมชาติมากกว่ากันผมได้ยินมาเยอะแล้วนะครับเหตุผลที่ว่าวานปิสกาเล่นเกมรุกไม่เก่งเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะถอดชื่อเขาออกจากทีมเลยเพราะทีมที่จำเป็นจะต้องมีฟูลแบ็กที่คุมริมเส้นฝั่งตัวเองได้อยู่หมัดจากการปีกฝ่ายตรงข้ามไม่ให้แผงฤทธิ์ออกมีวินัยสูงให้ความสำคัญต่อบทบาทของตำแหน่งตัวเองสูงสุดทั้งหมดนี้คือพื้นฐานของฟุตบอลและนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเชื่อว่าวานปิสกาควรได้เป็นตัวจริงในนามทีมชาติส่วนแบ็คขวาอันดับที่2ก็คือคลายวอลเกอร์ซึ่งโดดเด่นมากในเรื่องของความเร็ว ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมในปี 2019 แบ็คขวาเจ้าของฉายาไอ้แมงมุมเคยถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ดันได้รับบาดเจ็บระหว่างเก็บตัวจนถูกส่งกลับบ้านและจากนั้นเซาเกตก็ไม่เคยมองมาที่เด็กคนนี้อีกเลยจนมีข่าวหนาหูตลอดว่าวานวิสก้าอาจจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติคองโกแทนในอนาคตนะฮะโอ้โห ของดีมีอยู่ในมือก็ไม่ใช้นะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่1 เมษายนนะครับ